หอผู้ป่วยอุบัติเหตุ 12/1 แผนกพยาบาลอุบัติเหตุและเวชกรรมฉุกเฉิน ตั้งอยู่ณอาคารเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ ชั้น 12 โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า ทางเข้าอาคารเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์อยู่บริเวณชั้น G เมื่อเดินตรงเข้ามาให้สังเกตป้ายลิฟต์โดยสารแล้วเลี้ยวซ้าย เมื่อมีคำสั่งการรักษาให้นอนโรงพยาบาล ให้นำเอกสารคำสั่งเข้ารับการรักษาโรงพยาบาล ยื่นที่แผนกทะเบียนชั้น 1 อาคารเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ก่อนขึ้นมาที่หอผู้ป่วยอุบัติเหตุ 12/1 เมื่อเห็นป้ายหอผู้ป่วยอุบัติเหตุ 12/1 ให้เลี้ยวขวา ผู้เข้ารับบริการสามารถติดต่อเจ้าหน้าที่โดยกดกริ่งที่ประตูทางเข้า หอผู้ป่วยอุบัติเหตุ 12/1 ให้บริการผู้บาดเจ็บจากอุบัติเหตุ ภายในห้องผู้ป่วยจะประกอบไปด้วยเตียงผู้ป่วยจำนวน 4 เตียง เว้นระยะห่างตามมาตรฐาน พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับผู้เข้ารับบริการ ห้องอาบน้ำ ภายในมีที่นั่ง ราวจับ เครื่องทำน้ำอุ่น ห้องสุขา สิ่งอำนวยความสะดวก เตียงนอนปรับระดับได้ และที่นอนลมป้องกันแผลกดทับ เหยือกน้ำและแก้ว ประจำเตียงผู้ป่วย กริ่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ บริเวณหัวเตียงและในห้องน้ำ เมื่อต้องการขอความช่วยเหลือ ท่านสามารถกดปุ่มสีน้ำตาล หรือกดปุ่ม Call บริเวณหัวเตียง เมื่อได้ยินเสียงเจ้าหน้าที่ตอบรับ ท่านสามารถสื่อสารขอความช่วยเหลือได้ทันที
เคาน์เตอร์พยาบาลค่ะ
อ่างล้างมือประจำห้องผู้ป่วย ตู้เก็บของ ตู้เย็น อ่างล้างจาน ไมโครเวฟ บริการอาหารพร้อมน้ำดื่ม ให้บริการ 3 มื้อต่อวัน เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 เพื่อเป็นการลดการแพร่กระจายเชื้อ และความปลอดภัยของผู้รับการรักษา จึงขอความร่วมมือผู้รับบริการ งดเยี่ยมผู้ป่วย กรณีมีความจำเป็น กรุณาแจ้งที่หอผู้ป่วย หรือสามารถขอเยี่ยมผู้ป่วยได้ทางโทรศัพท์ สื่อออนไลน์ วิดีโอคอล หรือวิธีอื่นแทนการมาเยี่ยมที่โรงพยาบาลค่ะ เมื่อแพทย์อนุญาตให้กลับบ้าน ให้ญาติติดต่อเจ้าหน้าที่พยาบาล เพื่อชำระส่วนเกินสิทธิ์ที่แผนกการเงินชั้น 1 อาคารเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ ก่อนมารับผู้ป่วยกลับบ้านค่ะ คุณภาพมาตรฐาน บริการประทับใจ หอผู้ป่วยอุบัติเหตุ 12/1 ยินดีให้บริการค่ะ